บนถนนหมายเลข 12 ทางหลวงที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย เส้นทางอันคดเคี้ยวมุ่งสู่อำเภอเขาค้อ อดีตสมรภูมิรบที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่ง ในยุคที่มีการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทางการเมือง เขาค้อเคยเป็นที่กบดานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ราวๆ 40 ปีก่อน พ่อกับแม่เล่าว่าเสียงปืนใหญ่มักดังกึกก้องทั่วหุบเขาเป็นประจำแทบทุกวัน จากนั้นก็จะเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่บินขึ้นไปรับคนเจ็บลงมายังพื้นล่าง แต่ในวันนี้ เขาค้อกลายเป็นสถานที่พักตากอากาศที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่องรอยแห่งอดีตเลือนลางหายไป เปลี่ยนแปลงเป็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ผมมาถึงทุ่งกังหันลมในตอนเช้า อุณหภูมิราว 20 องศา อากาศกำลังเย็นสบาย ผมทานอาหารเช้าอย่างง่ายๆ ก่อนเดินเที่ยวชมรอบบริเวณอย่างไม่รีบเร่ง ร้านรวงที่นี่ส่วนใหญ่เป็นของคนท้องถิ่น ส่วนใหญ่จำหน่ายของที่ระลึกและพวกเครื่องนุ่งห่มสำหรับสวมใส่กันหนาว ผมเดินผ่านร้านกระท่อมกาแฟ ตัวร้านเป็นไม้ไผ่หลังคามุงจาก แต่มันกลับดูเรียบง่ายและกลมกลืนกับบรรยากาศรอบข้างของความเป็นชนบท บนความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,050 เมตร กังหันลมขนาดมหึมา 24 ต้น ตั้งเรียงรายอยู่บนภูเขาสูง และไม่ว่าจะอยู่มุมไหนบนเขาค้อ คุณก็สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ในขณะที่กังหันลมหมุนไป ชีวิตของชาวบ้านรอบบริเวณก็หมุนตาม บริเวณนั้นมีนักท่องเที่ยวเล่นฟอร์มูล่าม้ง เด็กเล่นลูกข่างที่ทำจากไม้ มีการเล่นชิงช้าสวรรค์ม้ง ซึ่งใช้แรงงานคนในการหมุนแทนเครื่องจักร เจ้าของชิงช้าบอกกับผมว่ามีต้นแบบมาจากมณฑลยูนนานประเทศจีน ในสมัยก่อน คนหนุ่มสาวนิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่
ก็เนาะช่วงปีใหม่เขาก็หนุ่มสาวเขาจะเล่น
เป็นไม้อะไรครับพี่ มัน
ไอ้นี่เป็นเหล็ก
เป็น
แต่มาหน้า
ไม้ยูคา เขาค้อได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งดอกไม้ มีทุ่งดอกไม้กระจายอยู่หลายแห่ง ผมเดินลัดเลาะอยู่ที่ทุ่งดอกคอสมอส ผมสังเกตเห็นว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย ชอบยืนโพสท่าถ่ายรูปอย่างกับอยู่ในหนังเรื่อง The Sound of Music คงจะจริงที่เขาว่าผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กัน เศษซากจากสงครามถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธกลางแจ้ง บริเวณนี้เคยเป็นฐานปืนใหญ่ กำลังเดินมา ที่ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อนะครับ ด้านบนนะครับ ตามผมขึ้นไปดูกัน ผมในตอนนี้กำลังนึกถึงความรู้สึกของพลทหารเจมส์ ฟรานซิส ไรอัน จากเรื่อง Saving Private Ryan ด้านในอนุสรณ์สถาน มีรายชื่อผู้เสียชีวิตมากมาย และนี่คงเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความโหดร้ายของสงคราม คำพูดสุดท้ายของร้อยเอกมิลเลอร์ บอกกับพลทหารไรอันไว้ก่อนตาย คือจงอยู่ให้คุ้มค่า บริเวณด้านหลังเป็นฐานกรุงเทพ มีหลุมหลบภัยและป้อมจำนวนมาก ถือเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดในความคิดของผม จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นทุ่งกังหันลม วัดผาซ่อนแก้ว อ่างเก็บน้ำรัตนัย ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกลลิบตา เขาค้อปลายฝนต้นหนาว ลมกรรโชกแรง แสงแดดรำไร ทำเอาผมแทบอยากจะหาเปลมาผูก แล้วงีบหลับไปซะตรงนั้น ผมตระหนักถึงความไม่เที่ยง ไม่ได้หมายถึงความตายเท่านั้น ทุกสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งความไม่เที่ยงนี้ น้ำแข็งที่ละลาย ใบไม้ที่ร่วงหล่น สัตว์เลี้ยงที่จากไปในเวลาอันสั้น ด้วยเหตุดังกล่าว การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในยุคที่มนุษย์ค้นหาความเป็นอมตะ การออกกำลังกาย การศัลยกรรม การฉีดโบท็อกซ์ นั่นก็อาจเป็นวิธีการย่นย่อระยะเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พระเจ้าสิทธัตถะมองเห็นในตัวมนุษย์ว่า เป็นทั้งสิ่งมีชีวิตและเสื่อมสลายไปพร้อมๆกัน ถ้ามีคนถามว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหน คำตอบคือนอนที่ไปรษณีย์ คนฟังคงนึกว่านี่คือมุก แต่จริงครับ ไปรษณีย์เขาค้อ ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้ ไปรษณีย์เขาค้อคือจุดกางเต็นท์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง คุณจะตื่นมาพบกับทิวทัศน์แบบพาโนรามา ท้องฟ้าสีน้ำเงิน ตัดกับผืนน้ำของอ่างเก็บน้ำรัตนัย
ยำ
ด้านหน้าไปรษณีย์และใครจะไปคิดว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆและกาแฟฟู้ดทรัคคันเล็กๆจะรสชาติดีขนาดนี้ ช่วงสายของวันผมอยู่ที่น้ำตกศรีดิษฐ์ ถามว่า ระยะทางไกลแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่ได้กินไก่ย่างเนี่ย ก็แสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงนะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มนำไก่ย่างมาขายนะครับ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับเมืองไทยมายาวนาน น้ำหนึ่งในธาตุที่ก่อกำเนิดชีวิต แท้จริงแล้ว เราคือโลกและโลกก็คือเรา ในความเงียบงันผมแอบฟังเสียงลมหายใจของจักรวาล ในความเงียบ คุณจะได้ยินแม้เสียงกรีดร้องของสายลมเหนือกอไผ่ ในความเงียบ คุณจะได้ยินแม้กระทั่งเสียงสนทนาของหมู่แมลง และที่สำคัญ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น ก่อนลงจากเขาค้อผมแวะชมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกที่หมู่บ้านทุ่งสมอ สองข้างทางเต็มไปด้วยแปลงผักขนาดใหญ่ หมู่บ้านออร์แกนิกที่ซ่อนตัวอยู่อย่างสงบ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งกังหันลมมากนัก ที่นี่ ผมได้พบกับป้าลำดวน เจ้าของฟาร์มผู้ใจดี คุณป้า จัดผักสลัดถุงใหญ่ให้ผมติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ เนี่ยครับ
น้ำใจจากคนท้องถิ่น ที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ ผมลงจากเขาค้อในช่วงเย็น และมุ่งหน้าสู่อำเภอหล่มสัก บ้านเกิดของผม ถ้าถนนทุกสายเนี่ยมุ่งสู่กรุงโรมแล้วก็ อำเภอหล่มสักก็เช่นกัน ถนนทุกสายมุ่งสู่วงเวียนหอนาฬิกา หมุดหมายสำคัญของค่ำคืนนี้ ผมเดินลัดเลาะอยู่ตามถนน กระทั่งมาถึงยังถนนคนเดินไทหล่ม เสียงดนตรีพื้นบ้านดังมาแต่ไกลตามประเพณีดั้งเดิม รำวงพื้นบ้าน นิยมมาเต้นรำกันทุกคืนวันเสาร์เป็นการปลดเปลื้องความทุกข์อย่างหนึ่ง ทุกคนเต้นกันอย่างไม่มีใครอายใคร หรือไม่อายแม้กระทั่งกล้องที่ผมกำลังบันทึกอยู่ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่หรือคนในวัยทำงาน ผมมายืนดูวงดนตรีที่เล่นเปิดหมวกอยู่กลางสะพาน อย่างน้อยก็ยังมีพื้นที่ไว้ให้วัยรุ่นได้แสดงฝีมือบ้าง และแน่นอนว่าเด็กๆคงนึกว่าผมเป็นคนมาจากที่อื่น เพราะหลังจาก 20 ปีผ่านไปแทบจะไม่มีใครจำผมได้เลย คุณเคยดูหนังเรื่อง Night at the Museum ไหมครับ ใช่ครับ ผมเดินมาถึงพิพิธภัณฑ์หล่มสัก อาคารที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของชุมชน ผมจากบ้านเกิดไปประมาณ 20 ปี อาจมีบางครั้งคราวที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียน แต่นั่นก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น สิ่งต่างๆรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ถนนหนทาง สิ่งปลูกสร้าง ร้านรวงที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด ความเจริญตามแบบสมัยนิยม และการเข้าถึงของโลกโซเชียล วันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อน เพราะพรุ่งนี้เช้าผมมีนัดกับแสงแรกบนยอดภูทับเบิก